ข่าวประจำรายการวันนี้เราเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าสถานการณ์ ทางมองในด้านทางเศรษฐกิจ วันนี้หนักมากครับ เพียงแต่ข่าวการเมืองนี่มันกลบหน้าหนึ่งหมด วิกฤตเศรษฐกิจที่มีมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่5 ปีที่ผ่านมาที่นายประยุทธ์แก้ปัญหาไม่ได้ จนกระทั่งมาเจอเหตุการณ์ โรคระบาดเข้าไปยิ่งหนักใหญ่ วิกฤตการเมืองก็เป็นปัญหาเป็นเชื้อมูลอยู่แล้ว ตั้งแต่การ ปล้นอำนาจเข้ามาก่อจลาจลกับกปปส.มันก็เลยลุมเราแล้ววันนี้เขาก็เสนอแก้เป็นเปาะๆนายประยุทธ์ก็รวบหมดไม่แก้สักเรื่อง แล้วก็พร้อมจะจับเด็ก แล้วก็ไปโหนวังลงมาวังก็ลงมาเล่นเต็มที่ เมื่อเป็นอย่างนี้ รูปธรรมของปัญหาของประชาชนไม่ได้แก้ไขเลย การจัดงบประมาณประยุทธ์ก็ไม่ได้จัดงบประมาณเพื่อจะไปแก้ปัญหาหลังโควิดไม่มี นะครับ เพิ่มงบประมาณไปอีกแสนล้านก็ไปลงที่งบกลางกับงบวัง กู้เงินมาใหม่ วันนี้ก็ยังไม่ถึงชาวบ้าน กู้ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่หนัก แล้วก็ ใช้ ประกาศภาวะฉุกเฉินขยายเวลาออกไปอีก โอ้ ดูไม่จืด แล้วผมถามหน่อยสิครับ วันนี้ในหลวงมาประทับที่เมืองไทยเนี่ยไม่รู้สถานการณ์นี้หรอครับ แล้วพระองค์ท่านไม่ได้คิดว่าจะมาแก้หนี้หรือจะแก้วิกฤตการณ์ทางการเมืองอย่างเดียว แล้วแก้ก็ไม่ได้แก้ ที่จะ ทำให้เกิดการ คลี่คลายปัญหายิ่งทำให้ปัญหาหนักขึ้นไปอีก โอ้โหผมเห็นข่าวอันนี้แล้วผมก็ น้ำตาตกในเหมือนกันนะคนเป็นผู้แทนราษฎร เมื่อสัปดาห์ก่อนผมพูดไปทีแล้วว่าราคาข้าวมันตกมาก แล้ววันนี้ราคาข้าวตกมันสะท้อนมาหนักเหลือเกินครับ นั่นก็คือ ชาวนาเอาข้าวไปขาย เกิดปากเสียงยิง คนซื้อหยงที่ซื้อเนี่ย ตรวจคุณภาพข้าวกดราคาข้าวยิงกันตาย ภาพอย่างนี้ ผมถามหน่อยว่านายประยุทธ์แสดงออกยังไง หนังสือพิมพ์มติชนลงยิงดับแค้นถูกกดราคาสลดชาวนายิงพนักงานประเมินราคาข้าวดับคาลานตาก แค้นถูกกดราคานี่ลงข่าวเมื่อวันที่25ครับ เหตุเกิดที่ อำเภอดอกคำใต้ ที่เหนือครับ จังหวัดพะเยา ปรากฏการณ์อันนี้มันบอกให้เห็นชัดเจนว่าข้าวมันราคาตกอย่างหนักที่ผมพูดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนและอยากจะเห็นในหลวงนี่ ลงไปในท้องนาเลยครับ อยากให้พระองค์ท่านได้ใช้พระบารมีไปแก้ปัญหา แทนที่จะ ไปจัดงานผ้าป่งผ้าป่าเดินสายที่นู่นที่นี่ผมว่าท่านลงไปถึงประชาชนเลยครับลงไปแก้ปัญหาให้กับชาวนาเลยพระบารมีท่านมากอยู่แล้วพอพระองค์ท่านเสด็จไปเท่านั้นแหละครับแม่ทัพภาคต้องลงไปผู้บัญชาการทหารบกตามไปผู้บัญชาการทหาร ผู้บัญชาการตำรวจตามไป ผู้ว่าตามไปรัฐมนตรีมหาดไทยตามไป จะได้ไปแก้ปัญหา ถ้าใครบอกเฮ้ยสุนัยพระองค์ท่านไม่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเอาอย่าไปพูดอย่างนั้นนะ ถ้าพระองค์ท่านไม่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเลย แล้วทำไมพระองค์ ได้รับการจัดงบประมาณจากภาษีของประชาชนนี่มากมหาศาลอย่างนั้นล่ะครับ มากกว่ากระทรวงใหญ่ๆด้วยซ้ำไป ทั้งงบ วังและงบเปิดเผยและงบที่ซ่อนอยู่ในงบกลางนั่นน่ะ ดังนั้นวันนี้ครับ คือ เมื่อในหลวงทรงพระราชอำนาจอย่างนี้แล้วพระองค์ท่านก็ กำหนด ลงมาแก้ปัญหาอย่างนี้ มันเห็นชัดเจนว่าปัญหาเศรษฐกิจใหญ่มาก กำลังกลายเป็น ความเดือดร้อนไปทุกหัวละแหงหมดแล้วครับ รูปธรรมที่มีการยิงกันที่ลาน ซื้อข้าวนั้นเป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งในหลายๆปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนและเกิดขึ้นมาในระหว่าง 5-6 ปีที่นายประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี การฆ่าตัวตายของชาวนาการฆ่าตัวตายของชาวสวนยาง เนื่องจากราคาตกการฆ่าตัวตายของคนชั้นกลางมีมาตลอด ผมนึกบอกว่า วันนี้เนี่ย ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการตำรวจ ไอ้ที่จะมาไล่จับชาวบ้านเนี่ยผมว่า พิจารณาดูให้ดีครับ ว่ามันเป็นทางแก้ปัญหาหรือเปล่าแต่ก็ อย่างว่าแหละมันไม่ทำก็ไม่ได้ ทีนี้ตรงนี้ครับผมอยากจะให้ท่านมาดูว่า บ้านนี้เมืองนี้เนี่ย ในภาวะวิกฤตอย่างนี้ เรากลับ ไม่ยอมหันหน้าเข้าหากัน วิกฤตที่เคยรับปากกันไว้ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ วันนี้ก็เบี้ยวกันสุดโต่ง การชุมนุมเขาพยายามจะหลบ เลี่ยงความรุนแรง ก็ดันไปก่อความรุนแรง ปรากฏเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนวันที่25ครับ พอการชุมนุมสงบไอ้ผมก็ใจสบายว่าทีแรกเราก็ห่วงอยู่เหมือนกันครับว่าจะเกิดความรุนแรง แต่ว่าเด็กเขาก็หลบมาอยู่อีกที่หนึ่งเขาไม่ไป เข้าไปอยู่ตรง หน้าสำนักงานทรัพย์สินเพราะว่ามันเตรียมจะล่อเด็กแล้ว เขาก็ออกมาจากตรงนี้ มันก็สร้างปรากฏการณ์ปิดเกือบจะทั้งกรุงเทพ เอารั้วลวดหนามเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปปิด กลายเป็น อัมพาตทั้งกรุงเทพเลย นะครับทางด่วนขึ้นลงไม่รู้มันจะปิดทำไมก็ไม่รู้เนี่ย สุดท้ายเราก็คิดว่าน่าจะจบได้พอ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มก็จบ เราก็สบายใจ ยังไม่ทันนอนเลยครับข่าวมาอีกแล้วบอกมีการโยนลูกระเบิดกันแล้ว ระหว่างที่คนกำลังออกจากที่ชุมนุมกลับ ไม่รู้ชายฉกรรจ์ที่ไหนมาก็โยนลูกระเบิด แล้วก็โยน ยิงปืนเข้ามา นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ได้ล่าสุดนะครับ เนี่ย มีความบาดเจ็บเสียหาย แล้วก็ เกิดเหตุยุติการชุมนุมนี่มีการกาดก็บาดเจ็บ มีปลอกกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ระเบิดที่ประดิษฐ์เองนะครับ ใส่ยัดท่อน้ำขว้าง ทหารก็ทำได้สองอันแหละครับ จะทำเป็นแบบระเบิดชาวบ้านก็ได้เขาเก่งอยู่แล้วเรื่องอย่างนี้ นี่ปืน ปรากฏว่ามีคนหนึ่งถูกจับได้ครับ นี่ครับ เสียงระเบิดรู้สึกจะ มากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ นี่คือ ท่อน้ำที่ ดัดแปลงเป็นระเบิดแสวงเครื่อง ผมก็อยากจะดูว่าจะทำยังไงต่อไปตำรวจจะจัดการยังไงขณะนี้มีการจับบุคคลได้แล้วมีคนต้องสงสัยแล้วแต่ผม เนื่องจากเราอยู่ห่างเหตุการณ์ผมก็ยังไม่ไปยืนยันว่านายกนายขอคนนั้นเป็นคนผิดผมยังไม่บอกนะครับ เพียงแต่ว่า ผมแม้จะได้รับทราบข่าวมาแล้วก็ตามทีแต่ไม่บอก แล้วเหตุการณ์ความวุ่นวายดูนี่นะครับ ไล่จับผู้คนเขา ไล่จับแกนนำเขาหวังว่าจะไม่ให้มีการชุมนุม ในที่สุดชุมนุมก็เดินได้ต่อไป คุณอรรถพร อาจารย์ใหญ่จากขอนแก่นเนี่ยครับ นี่ก็เป็นข่าวให้สักนิดนึงเถอะ เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ ทุกคนยังมีกำลังใจดีนะครับ อาจารย์ใหญ่เขาเรียกอาจารย์ใหญ่ผมเรียกอาจารย์ใหญ่ตามนะครูใหญ่เขาเรียกครูใหญ่ ไม่ให้ประกันตัวจับแล้วไม่ให้ประกันตัวเลยนะ จ่อฝากขังครูใหญ่ขอนแก่นขอผู้ชุมนุม ครูใหญ่ก็บอกขอผู้ชุมนุมเก็บแรงสู้ต่อชัยชนะจะเป็นของประชาชน โอ้จิตใจก็แข็งแกร่งดีครับ ก็ให้กำลังใจกัน ท่านก็เขียนจดหมาย นี่เป็นจดหมายที่เขียนออกมานะครับ ขออนุญาตอ่านหน่อยเป็นกำลังใจนะ ผมได้ทำหน้าที่ เป็นไม้ขีดไฟ ที่จะจุดประกายเพลิงความคิด ตัวผมเองสำนึกอยู่เสมอว่า เมื่อไม้ขีด ไฟก้านนี้ได้ถูกจุดแล้ว ไม่ว่ามันจะจุด กองไฟติดหรือไม่แต่ความสว่างของเปลวไฟที่เกิดขึ้น กับตัวมันเองก็ย่อมเผาไหม้ตัวมันไปด้วยเช่นกัน ผมยินดีอย่างยิ่งที่เปลวไฟที่ ไม้ขีดก้านนี้ได้จุด บัดนี้ มันได้ถูกก่อเป็นกองไฟ ที่โชติช่วงไปทั่วแดน แม้เสรีภาพของผมจะถูกควบคุมไว้ นั่น ก็คงเป็นเวลาเพียงชั่วคราว และไม่ว่า เวลาชั่วคราวนี้จะสิ้นหรือจะสั้นหรือจะยาวขอให้พี่น้องจงรับรู้ไว้เถิดว่า หัวใจของผมจะยังโลดแล่นอยู่ เคียงข้างพี่น้องเสมอขอให้พี่น้องทุกคน เติมแรงเก็บแรงเอาไว้ต่อสู้ในศึก ครั้ง อะไรเนี่ยในศึก ครั้งต่อไป ให้อะไรยาวนี้ โอ้ยตายแล้ว และชัยชนะจะเป็นของพี่น้องประชาชนจงหลับ ในอู่ ฝันที่ว่าประเทศเราจะต้องดีกว่านี้แล้วเราจะตื่นมาพร้อมกับวันพรุ่งนี้ที่ชัยชนะจะเป็นของประชาชนขอให้พี่น้องกลับบ้านด้วยความปลอดภัยแล้วเราค่อยมาเจอกันวันพรุ่งนี้อ๋อ วันที่ลงวันที่26นะครับเดือนพฤศจิกายน ตอนตีหนึ่งของวันที่26ก็คงจะพอดีคงได้ทราบข่าวว่ามีการชุมนุมวันที่25เนาะ แกก็ถูกจับอยู่ที่ อีสานนั่นน่ะเอา ก็ขอบคุณครับเป็นกำลังใจการต่อสู้ ประเด็นปัญหาวันนี้ที่ ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็ปัญหาความเป็นธรรม ในขณะที่ประชาชนก็เดือดร้อนอย่างหนัก เรื่องการใช้งบประมาณ ผมต้องปิดท้ายรายการสักนิดนะครับ ขอร้องไปถึง รัฐบาล ไปถึงสำนักพระราชวังว่า น่าจะต้องเห็นใจประชาชน การเห็นใจไม่ใช่แค่ออกไปเยี่ยมนะครับ แต่ควรจะมีรูปธรรมว่า ควรจะ ใช้จ่ายงบประมาณอย่างประหยัด ราชสำนักนั้นเขามีงบประมาณให้อยู่แล้ว ในหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ก็ได้รับประโยชน์อยู่แล้วได้เงินแล้วได้มีเงินค่าใช้จ่าย ทั้งราชโอรส ราชธิดาต่างๆเนี่ยได้หมด แต่ปรากฏว่าเรื่องอย่างนี้ขออย่าให้เกิดอีกเลยได้ไหมครับ ในภาวะการขณะนี้เนี่ย คนก็ทุกข์ยาก งบประมาณก็จำกัดจำเคีย แต่กระทรวงพาณิชย์ยังจะหาเงินไปสนับสนุน ในการงานต่างๆซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนพระองค์ มันไม่ใช่เรื่องของส่วนรวม คือเรื่องนี้ก็คือกรณีเหตุการณ์ของ คุณสิริวัณวลีครับพระองค์สิริวัณวลี มีข่าว แม้จะเป็นข่าวเก่าแต่ขออย่าให้เกิดอีกนะครับ กระทรวงพาณิชย์ ให้งบประมาณไปสนับสนุน กิจการ ดีไซน์ของ พระองค์สิริวัณวลีครับ คือพระองค์ท่าน ก็เป็นสิทธิของท่านนะครับท่านก็พยายามจะสร้าง สิ่งประดิษฐ์อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็มีแบรนด์เนมของเธอ ส่วนจะขายได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องของท่านเอง ถ้าท่านจะทำท่านก็มีเงินมากอยู่แล้วนี่ครับก็ทำไปสิ ดันไปเอาเงินของประชาชนมาทำอีก โดยผ่านกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์ก็ ก็เรียกว่า พยายามสนองให้ทุกอย่าง ไอ้ที่ประชาชนไม่เห็นให้ พอทีเจ้านี่จะทำอะไรก็ให้ทันที งบประมาณ20กว่าล้าน เสร็จแล้วก็ไม่มีหลักฐานว่า เอาไปส่งเสริมแล้วได้เงินกลับคืนมาหรือเปล่า คืนกลับมาเป็นงบประมาณคืนกลับมา ส่วนราชการไหมก็ไม่มี ข่าวนี้นี่ครับข่าวมติชนลงนะฮะ แล้วก็ ที่ผมยืนยัน ว่า เป็นการใช้งบประมาณ จากเงินภาษีของประชาชนนั้น ในโครงการส่งเสริมการจัดงานโปรโมชั่นให้แก่ เครื่องหมายการค้าสิริวัณวลี ที่พระองค์ท่านทำธุรกิจของท่านเองนะ นี่คือหนังสือ ประกาศกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเรื่องสอบราคาโครงการจัดนิทรรศการเผยแพร่อัจฉริยภาพด้านการออกแบบเครื่องประดับ ของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์ ในงานแสดงสินค้าอัญมณี นี่ครับ ก็แสดงว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เรื่องที่เขาพูดกันนั่นแหละของจริง แต่ผมเอามาเสนออันนี้ในเวลาที่เห็นชัดเจนว่า วันนี้เนี่ย ชาวบ้านเดือดร้อน จนกอบกันทั้งแผ่นดิน จนกระทั่งถึงขนาด ข้าวราคาตกอย่างหนักมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องเอางบประมาณเนี่ยครับไปช่วย ปรากฏว่า ไอ้ที่ไปช่วยชาวนานี่ยากมากแต่20กว่าล้านนี่ช่วยได้เลยครับตรงนี้ กระทรวงพาณิชย์เป็นยังไงครับ เอามาเปรียบเทียบไปเห็นจริงๆเป็นภาระหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เรื่องราคาข้าวตกนี่ อันนี้มาชี้ให้เห็นว่าในภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ย ผมว่า นักเรียนนักศึกษากำลังตั้งคำถามกับสถาบันมากขึ้นมากขึ้น งบประมาณที่ประยุทธ์จัดให้ก็มากมายมหาศาลอยู่แล้วในการค่าใช้จ่ายที่พระองค์ท่านจะได้รับใช้จ่าย แต่ปรากฏว่าพระองค์ท่านเองก็มีทรัพย์สินมากอยู่แล้วเหมือนกันเป็นเจ้าหญิงที่ร่ำรวยไม่ใช่น้อยเหมือนกันในข่าวที่เขาเคยจัดนะครับเป็นเจ้าหญิงที่รวยที่สุดในโลกเหมือนกันนะครับ ในระดับเจ้าหญิงนะ แล้วถ้าท่านจะดำเนินกิจการของท่านก็ว่าไปสิครับทำไมต้องเอางบประมาณแผ่นดินไปช่วยกันอีกล่ะครับ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นดอกเป็นผลอะไรที่จะมาตกมาถึงประชาชนเลย ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย วังน่าจะแสดงบทบาท ที่จะเข้าไปแก้ปัญหาความทุกข์ร้อนของประชาชนจริงๆสิครับ ไม่ใช่เอาแบบ โรยผักชีโดยดอกกุหลาบกันอย่างทุกวันนี้ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเนี่ย นี่เสนอในทางที่ จะให้วัง ถ้าต้องการที่จะสร้างคะแนนเสียงนะครับ สร้างความนิยม ไม่ใช่เพียงแค่ให้ไปทรงพระเจริญทรงพระเจริญแล้วก็กลับกันไปแล้วก็ หอบลมกลับบ้านกันชาวบ้าน ไปแก้รูปธรรมเลยสิครับ แต่ถ้าใครจะบอกพระองค์ท่านไม่เกี่ยวถ้าไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะครับพระองค์ท่านก็ ทรงพระ ปรีชาสามารถมีอำนาจมากมายขนาดนี้แล้ว แล้วไหนๆพระองค์ท่านก็ลงไปหาประชาชนอยู่แล้วนี่ครับก็จัดโครงการที่ลงไปแก้ปัญหา ข้าวเลยปัญหาราคาข้าวเลย ปัญหาความเดือดร้อนเลยครับไปเยี่ยมตลาดสดเลยสิครับ แทนที่จะมาปลุกระดมต่างๆให้เกิดเงื่อนไขมาชนกันกับ นักเรียนนักศึกษา อันนี้ผมก็ฝากไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวประจำรายการ ที่จะบอกกับท่าน ก็มีเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสด แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดเป็นตอนๆเอามาให้ท่านดู ตามเงื่อนไขของแต่ละคนนะครับถ้าใครชอบดูยาวก็ดูรีรัน แต่ถ้าชอบดูเป็นตอนๆก็เป็นตอนๆไปถ้ามีเวลาน้อยนะครับก็ดูเป็นตอนสั้นๆไป ขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่วันเสาร์ครับสวัสดีครับ